นี่ไงทุกคน ลุงก็ได้มาตาม ที่อยากกินแล้วหลังจากดูคลิปมาตั้งนานที่ออสเตรเลีย ตามมากินจนได้ มาดูที่ว่ามีอะไรบ้าง ลุงสั่งแล้วสั่งพร้อมเลยคนแน่นหมดเลยคนเยอะมากเลยคน เลยคนเลย สั่งแล้วครับดูสิ นี่แยกยำยำรวมเวอร์เรียกนะยำ ยำรวมเวอร์เขาเรียก น่ากินเท่านั้นเลย อันนี้ยำไข่แดง ไข่แดงนะ วันนี้กุ้งแช่น้ำปลาแล้วกุ้งอะไรดูแก้วแช่น้ำปลา โอ้โหน่ากินเท่านั้นเลย นี่อะไรเนี่ยนี่ หมึก ไข่หมึกทอดครับทอด มาเราชิมให้ดูเป็นยังไงบ้างอ่ะลองชิมดู ชิมให้ดูชิมให้ดู
อ่ะกดแล้วนะอ่ะกดแล้ว
อืมใช้ได้
อ่ะเอาใหม่
ได้ ไข่เค็ม <coughs> โอ้ไอเราดิ ไข่เค็มก็กินดี กินต้องกินหนึ่งตาม อืม ด้านไป หวานเลยดู อืม ใช่ได้หวานดี เดี๋ยวลองดูสุดท้าย เดี๋ยวไว้สุดท้าย อันนี้ไข่ครับไข่ปลาหมึกด้วยนะไข่แท้เลยไข่แบบ ไข่ทอดอย่าทิ้งไข่
อันนี้ยังไม่ถ่าย
ทำแล้วทารอบเหมือนกัน
อันนี้ไม่ถ่าย
สู้กันเหรอ ไม่แก้ว คนสุดท้ายกินก็ไม่หมด เยอะแยะเลยกินไม่หมด แต่มีคนช่วยกินอยู่ข้างข้างๆนี่คนช่วยกินอยู่ข้างๆนี่ข้างหลังเนี่ย ช่วยกินจนหมด อืม น้องแมวมาจากไหนก็ไม่รู้เดินผ่านมาก็เลยให้กินกินช่วย <laughs> ช่วยกิน
พนักงานเก็บ
ตอนเข้ามาลูกค้าเยอะเยอะมากเลยลูกค้าครับ ต้องต้องรอคิวกันใหญ่เลย
คิวที่หกสิบสองหกห้า คุณโอมยังอยู่ในพื้นที่ไหมคะ คุณโอมค่ะหกสิบสองค่ะ
รอคิวกันเต็มเลย
หกสิบสามคุณเซลฟี่สองท่านค่ะอยู่ในพื้นที่ไหมคะ
ลุงมาตั้งแต่บ่ายโมงครับมาเอาบัตรคิว มันเพิ่งที่ไล่กินกันนี่ได้บัตรคิว
หกสิบสี่สิบท่านคุณกี้อยู่ในพื้นที่ไหมคะ คุณกี้ค่ะ
ไป ขอจบ
ห้าคุณเหมียวสองท่านอยู่ในพื้นที่ไหมคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
คุณเหมียวค่ะ
สวัสดีครับ